Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยข่าวของนางแบบสาวพี่เก๋ชลลดานะคะที่ล่าสุดก็ได้ควงสามีหนุ่มนักธุรกิจคุณพร้อมสิริสันต์จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วละค่ะ หลังจากคู่ของนางแบบสาวเก๋ชลลดากับนักธุรกิจหนุ่มพร้อมสิริสันต์เข้าพิธีวิวาห์ไปแล้วอย่างชื่นมื่นนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ได้ถือฤกษ์ดีวันที่ 21 พฤศจิกายน 2021 นะคะซึ่งก็มีความพิเศษตรงกับวันครบรอบ 12 ปีที่ทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกค่ะไปจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะโดยพี่เก๋ชลลดาค่ะก็ได้โพสต์ภาพหวานเล่าเรื่องราวที่ไปจดทะเบียนสมรสลงใน IG ส่วนตัวพร้อมกับได้ขอบคุณสักขีพยานในวันอันเรียบง่ายแต่มีความหมายกับชีวิตคู่ของเธอและสามีนะคะรวมถึงขอบคุณผอ.และก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนเขตปทุมวันที่ได้อำนวยความสะดวกให้ในวันอาทิตย์ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและก็แฟนๆเข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยเลยค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ